ปุจฉา สุญญตาคือจิตว่างใช่ไหมครับ และจิตกับวิญญาณต่างกันอย่างไรครับ หลวงพ่อ วิสัชนา เรื่องที่จะพูดต่อไปนี้ จะสามารถตอบคำถามของคุณเดชกวิน กับสมาชิกชมรมคนเพียรได้ชัดเจน ที่มีข้อสงสัย แต่ขอให้อ่านอย่างตั้งใจ อย่าอ่านแบบผ่านๆ แล้วจะได้คำตอบที่ชัดเจน ถ้าสงสัยอีก กรุณากลับไปอ่านอีกรอบ ถ้าสงสัยอีก แสดงว่ายังปฏิบัติไปไม่ถึง ก็ทำให้มันถึงก็แล้วกันนะโยม ตอบคำถามแรก ว่างจากจิต หรือจิตว่าง ความรู้สึกตัวเป็นพื้นฐานสำคัญเบื้องต้นของอารมณ์วิปัสสนาและปัญญาญาณ ดังนั้นการเจริญสติให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่เรื่อยๆ จึงเป็นพื้นฐานที่ดีของการเจริญวิปัสสนาญาณ เพราะความรู้สึกตัวชัดๆในปัจจุบันขณะ และความรู้สึกตัวชนิดนี้ สามารถทำให้จิตหยุดปรุงแต่งได้เป็นพักๆได้ ซึ่งเป็นการพักจิต เมื่อเข้าใจอาการของจิตชนิดนี้ได้ ก็จะไม่เกิดภาวะเก็บกดใดๆซ่อนเร้นอยู่ในจิต เป็นการเจริญสัมปชัญญะและสัมมาสมาธิได้โดยตรง บางครั้งผู้ปฏิบัติอาจไม่จำเป็นต้องใช้กริยาท่าทีหรือท่าทางตามพิธีกรรมใดๆ เข้ามาบังคับตนเองให้ลำบาก เพราะในชีวิตประจำวัน เราอาจไม่มีเวลาว่างมากนัก ที่จะปฏิบัติตามรูปแบบ แต่เราสามารถตามรู้อาการต่างๆของกายและใจได้ไม่ขาดสาย ดังนั้น การเจริญสติสัมปชัญญะที่สามารถเข้าใจได้แบบนี้ เป็นสมาธิที่เอื้อต่อการเจริญวิปัสสนาได้อย่างวิเศษ โดยไม่ต้องมีความลังเลสงสัยใดๆเลย เพราะสมาธิแบบนี้เรียกว่า อนันตริกสมาธิ คือสมาธิที่ต่อเนื่องแบบไม่มีอารมณ์อะไรมากระทบ แทรกแซงให้ขาดตอนได้ง่ายๆ เพราะมีกำลังของสัมปชัญญะคอยคุ้มกันอยู่ ความเข้าใจสมาธิชนิดนี้เป็นผลให้ผู้ปฏิบัติไม่รู้สึกลังเลในการปฏิบัติ และจะสามารถทุ่มเทเวลาปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เพราะดังได้กล่าวแล้วว่า การทำสมาธิแบบนี้ไม่มีท่าที ลีลา หรือรูปแบบใดๆมากำหนดตายตัวว่า ต้องนั่งแบบนี้ เดินแบบนั้น มาเป็นกรอบให้เดิน จึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกๆอิริยาบถ และทุกๆกิจกรรม ทุกๆการงานในชีวิตประจำวัน เพียงแต่ตั้งจิตให้มั่นคงไว้กับการเคลื่อนไหวของกาย เวทนา จิต และอารมณ์อย่างชัดเจน และต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เท่านั้น ผู้เริ่มต้นฝึกใหม่ต้องเดินตามรูปแบบก่อน แต่สำหรับผู้ใหม่หัดขับ ต้องไปเริ่มต้นตั้งไข่ที่รูปแบบการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภมาเสียก่อน เจริญสติตามรูปแบบนั้น จนกว่าจะเห็นอารมณ์รูปนามตามความเป็นจริง แล้วจึงจะสามารถเจริญอนันตริกสมาธิ คือสมาธิแบบไร้รูปแบบได้ดี และเห็นผลชัด ถ้าไม่เริ่มต้นฝึกแบบนั้นมาก่อน ก็เป็นเรื่องยากที่จะเห็นผลชัดเจน เพราะการเห็นรูปนามเบื้องต้นที่ถูกต้องจริงๆนั้น จะสามารถช่วยลดกระแสความรุนแรงของความเคยชิน หรือสัญชาตญาณ อย่างน้อย 1 ใน 4 หรือ 25% ของความเคยชิน ที่มีเต็ม 100% ด้วยการเข้าใจสมาธิแบบไร้รูปแบบเช่นนี้ จะเป็นกำลังให้ปัญญาญาณเจริญได้ง่าย และเจริญได้ตลอดเวลาด้วย เพราะอาศัยปัญญาญาณชนิดนี้ที่มีความเข้มแข็งของสติสัมปชัญญะเป็นฐานราก จะทำให้จิตว่างจากความคิดปรุงแต่งได้เป็นเวลานานๆ ตราบเท่าที่สติสัมปชัญญะของเรายังต่อเนื่องอยู่ เพราะรู้สาเหตุของมันว่า จิตปรุงแต่งเกิดจากกำลังของสติสัมปชัญญะอ่อนตัวนั่นเอง แล้วจะสามารถระงับเหตุของการปรุงแต่งจิตนั้นๆได้ง่าย ด้วยเหตุนี้ จิตจึงว่างจากการปรุงแต่งได้เป็นเวลานานๆ จึงเป็นเหตุให้เกิดนิโรธสัญญาและสุญญตาจิตในเวลาต่อมา ต่อไปเป็นคำถามที่สอง จิตกับวิญญาณต่างกันอย่างไร คำว่าสุญญตาน่าจะแปลว่าว่างจากจิตมากกว่าที่จะแปลว่าจิตว่าง เพราะมีบางช่วงบางเวลา จิตมันก็ว่างของมัน โดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ตัวว่ามันว่าง เพราะเรามักคุ้นอยู่กับความคิด แต่ช่วงที่ความคิดปรุงแต่งต่างๆไม่เกิดในจิตเลยก็มี ถ้าว่ากันตามสภาวะแล้ว ตัวรู้สึกจึงไม่ใช่จิต แต่ความรู้สึกจึงเป็นมโนวิญญาณ ดังนั้น จิตกับตัวรู้สึกจึงคนละตัวกัน จิตคือภาวะรองรับอารมณ์เข้าไปสั่งสม เพื่อที่จะเป็นจิตตสังขารต่อไป ถ้าจะให้เข้าใจได้ง่ายๆ ตัวรับรู้คือวิญญาณ เปรียบเสมือนฝนที่ตกลงมา จิตก็เปรียบเสมือนภาชนะรองรับน้ำ เพราะจิตแปลว่าภาวะสั่งสมอารมณ์ แล้วเก็บสิ่งที่รับรู้เข้ามาเป็นตัวของมันเอง แล้วพร้อมที่จะปรุงแต่งได้ตลอดเวลา แต่เมื่อใช้เป็นภาษาพูด เรามักจะใช้รวมกันว่าจิตวิญญาณ แต่จิตไม่ใช่วิญญาณ และวิญญาณก็ไม่ใช่จิต ดังนั้น น้ำมิใช่ภาชนะ และภาชนะก็มิใช่น้ำ วิญญาณเป็นตัวรับรู้อารมณ์ เมื่อเกิดวิปัสสนาปัญญา สามารถแยกอารมณ์ต่างๆออกจากตัวรู้ได้ ก็คงเหลือแต่ญาณล้วนๆ เป็น pure knowing หรือ intuition เมื่อเข้าใจตามหลักการนี้ จึงไม่มีคำว่าสุญญตาจิต คือว่างจากจิต จิตไม่มี มีแต่ตัวรู้ หรือญาณทัศนะ หรือวิปัสสนาญาณต่อไป